สวัสดีครับทุกคนครับเราได้รับชมเกมการแข่งขันรอบรองชนะเลิศมาหลายคู่แล้วนะครับคลิปนี้มาถึงคู่ชิงชนะเลิศแล้วครับผมมาเริ่มต้นกันที่ซีซั่นที่สี่สิบครับเป็นการชิงกันระหว่างคุณจิมมี่สมุไรครับพบกับคุณบอลธินกรนะครับไปรับชมกันเลยใครจะคว้าแชมป์ไปครอง
สวัสดีครับ ผมบอล ธินกร มาจากคลับโนหนึ่ง ฝากเชียร์ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ ผมจิมมี่จากคลับซามูไรฝากเชียร์ด้วยนะครับ
มาดูการจัดทีมกันก่อนนะครับฝั่งคุณบอลมากับแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์ค อันเดร แทสเตเกนนะครับคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นฟรานซ์เบคเกนบาวเออร์กับเวอร์จินฟันไดนะครับแบ็กซ้ายเป็นชิเวลครับแบ็กขวาเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนครับแปตริกเวล่าเป็นมิดฟิลด์ตัวรับตัวกลางนะครับแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรับอีกสองคนขนาบซ้ายขวานะครับทางขวาเนี่ยเป็นอันเดรปีโลครับทางซ้ายเดวิดเบคแฮมครับเลโอเนลเมสซี่ไอคอนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกครับส่วนคู่ซูน่าก็ใช้เป็นคริสเตียโนโรนัลโดยืนคู่กับข่าวหายลูมินิเก้ครับส่วนฝั่งคุณจิมมี่ครับใช้แผน สี่ สาม หนึ่ง สอง เหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูเป็นมาร์คอันเดรแทสเตเกนนะฮะคู่เซนเตอร์แบ็กเป็นลาเฟลวารานกับโคเซ่มาเรกิมิเนสครับแบ็กซ้ายขวาก็เหมือนกันครับทางซ้ายเป็นชิเวลทางขวาอาโนนะฮะแต่ว่าอาโนของคุณจิมมี่เป็น featured players นะครับมิดฟิลด์ตัวรับเอ็งโกโลกองเต้ครับมิดฟิลด์ตัวกลางก็มีตองกี้อินดูเมเล่กับฟาเบียนสลุยนะครับผมส่วนมิดฟิลด์ตัวรุกบูโน่เฟอร์นันเดสคู่สุน่าคริสเตียโนโรนัลโดครับยืนคู่กับเฟอร์นันโดตอเรสนะครับเอาละครับคู่ชิงชนะเลิศของ BCL รอบนี้คู่แรกครับเป็นซีซั่นที่สี่สิบครับเกมเริ่มครับทางฝั่งของคุณบอลเป็นผู้เขี่ยลูกเล่นก่อนนะครับมากับชุดสีน้ำเงินนะครับโมเดลของเชลซีนะฮะส่วนฝั่งคุณจิมมี่มากับชุดสีขาวครับโมเดลของลิเวอร์พูลนะฮะเพื่อเพิ่ม buff ให้กับตอเลสนะครับคุณจิมมี่ก็มีไอคอนคนเดียวในสิบเอ็ดตัวจริงนี้ก็คือตอเลสนะครับส่วนฝั่งคุณบอลนะครับถึงแม้ว่าจะมีไอคอนถึงห้าคนนะฮะแต่ว่าก็เลือกที่จะใช้โมเดลของเชลซีนะครับเข้าใจว่าน่าจะเพื่อไม่ให้ค่าพลังรวมเกินนะครับตัดกันไปตัดกันมาอยู่ครับตอนนี้เป็นจังหวะชิงของคุณจิมมี่แล้วโดนดักครับอ่ะแต่ก็ได้เล่นต่อครับฟาเบียนลุยส์มาด้านขวาครับอาโนสปีดอ้อมตัวชิเวลได้แล้วเปิดเข้าไปได้ในตอเลสพักแล้วหมุนกลับมาจ้าเอกกับฟาลานครับท่านผู้ชมแม่จะหวดด้วยซ้ายนะครับแต่ก็ยังไม่ได้ยิงครับเอาละครับเป็นจังหวะของคุณบอลบ้างครับมาอยู่ที่เมสซี่ครับไปด้านซ้ายโรนัลโดครับไหลแทงมาให้กับลูมินิเก้ครับโดนขวางอยู่คนนึงแล้วก็อีกคนนึงก็มาเก็บบอลไปครับชิเวล ผ่านไปสิบนาทีดูเหมือนว่าผัดกันบุกอยู่นะครับหมัดต่อหมัดนะฮะ ออกข้างไปครับเป็นลูกทุ่มของคุณจิมมี่ ตอเลสทุ่มเองเลยครับเล่นสั้นอาโนแล้วรอตอเลสวิ่งนำทางไปครับตอเลสเจอกับชิเวลครับตอเลสได้โยนเข้าไปชบมามงแล้ว มันไปตรงตัวแทสเซเกนครับโรนัลโดยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับแล้วคุณบอลวางยาวครับโดนดักอยู่ครับยังไม่ได้ผล บอลกลับมาอยู่ที่อาโนอีกครั้งหนึ่งครับฟาเบียนลุยส์ มาด้านซ้ายครับอินโดเบเล่ บุกตรงกลางดีกว่าครับกองเต้คืนมาที่อินโดเบเล่ครับโรนัลโดลงมารับบอลแล้วเปลี่ยนมาด้านซ้ายครับชิลเวลเติมขึ้นมาได้เข้าซ้ายเปิดลูกนี้โขกเต็มๆครับ <laughs> แต่ว่าข้ามคานไปครับแม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับ ทำเกมลุกขึ้นมาแล้วเปิดมงสองจังหวะนะฮะ เป็นโรนัลโดอีกแล้วนะครับลูกแรกเนี่ยมงไปตรงตัวแทเซเกนนะครับลูกที่สองเนี่ยมงข้ามคานครับแม่ยังไม่ได้ประตูขึ้นนำครับคุณบอลธินกรเคยคว้าแชมป์ BCL ซีซั่นที่ ยี่สิบหก มาแล้วหนึ่งสมัยนะครับซีซั่นนั้นเป็นซีซั่น full สโมสรนะครับก็เป็นนัดชิงแดงเดือดนะครับระหว่างแมนยูกับลิเวอร์พูลนะฮะคุณบอลใช้ full แมนยูนะครับแล้วก็ไปเจอกับน้องเอ็มราศีใช้ full ลิเวอร์พูลเอาชนะน้องเอ็มมาได้นะครับคว้าแชมป์มาหนึ่งสมัยก็นัดนี้ถ้าเกิดว่าชนะอีกนะครับก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยที่สองนะครับอ่ะแต่ว่าตอนนี้คุณจิมมี่ดักได้ครับแล้วก็จะสวนเลยฮะตอเรสเป็นจังหวะได้เปรียบครับฝากไว้ที่บูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วไหลไปให้กับตอเรสใช้ speed หนีแล้วเบคเคนบาวเออร์อย่าดึงสิแล้วยิงลูกนี้เรียบร้อยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โอ้โห โรนัลโดยิงไป สองสาม ครั้งไม่เข้าครับตอเรสขอยิงหนึ่งครั้งเข้าไปเลยครับ จากจังหวะสวนกลับแล้วเป็นการฟาวล์กลางสนามด้วยนะฮะแต่ว่าผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับเป็นจังหวะได้เปรียบ โดนเบคเคนบาวเออร์ครับโดนเบียดโดนดึงอยู่ครับแต่ว่าเอาตอเรสไม่อยู่ครับดูครับชิง one two ไม่ล้ำหน้าครับ มีเหนียวนิดนึงนะฮะจังหวะก่อนจะเข้าไปยิงครับผลักกันเลยฮะอย่าดึงสิ <laughs> โอ้ทั้งสไลด์ทั้งซ้ายนะครับดึงทั้งหลังแล้วก็เบียดทั้งขวาครับเอาไม่อยู่ครับสามลุมหนึ่งเอาตอเรสไม่อยู่เอาละครับ คุณจิมมี่ขึ้นนำไปแล้วครับจากเฟอร์นันโดตอเรสครับนาทีที่ยี่สิบสาม ชิงความได้เปรียบไปก่อนเลยครับคุณจิมมี่มาดูจังหวะเกมรุกของคุณบอลครับ ลูมินิเก้พลิกแล้วยิง ตรงนั้นมีบล็อกอยู่สองคนครับไม่ผ่านแนวป้องกันของคุณจิมมี่ครับดูครับทำชิงซิกแซกไปมา จังหวะสุดท้ายมาที่ลูมินิเก้ได้หวดเต็มข้อฮะแต่ว่าติดบล็อกครับ ยังได้ลูกเตะมุมครับจะมีลูกสูตรอะไรกับเขาบ้างหรือเปล่าครับเมสซี่เล่นสั้นๆไปหัวกะโหลกครับลูกสูตรเหมือนเดิมครับอาโนเปิดเข้าไปติดบล็อกเหมือนกันครับแล้วออกหลังไปฮะคุณจิมมี่ก็รู้ทันนะครับ เป็นลูกเตะมุมอีกครั้งหนึ่งครับ สูตรไม่สูตรแล้วครับโยนเข้าไปโรนัลโดครับลงมาช่วยเฝ้าเสาแล้วเขี่ยไม่ขาดแล้วโดนยัดเข้าไปเลยครับ ฉลับอีกแล้วครับ ได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งฮะ ดูการบังคับโรนัลโดนะฮะคุณจิมมี่เรามาดักตรงนี้อีกคนหนึ่งด้วยครับเล่นลูกสูตรครับเปิดย้อนกลับมาเมสซี่จะหามุมปั่นแต่ว่ายัดเข้าไปแล้วลูมินิเก้ได้ยิงที่เสาแรกครับ ก็พยายามทำเกมลุกให้หลากหลายนะครับดูจังหวะนี้ฮะ ส่งย้อนกลับไปที่เมสซี่ ก็ต้องเดาใจนะครับว่าเมสซี่จะ speed เข้าไปปั่นจากนอกกรอบหรือว่าจะยัดเข้าไปแต่สุดท้ายยัดเข้าไปแล้วลูมินิเก้ได้พลิกยิงฮะแต่ว่ามุมมันค่อนข้างลำบากนะครับ ยังจะทำประตูตีเสมอไม่ได้ครับคุณบอล ถ้าเกิดซีซั่นนี้แมตช์นี้คุณจิมมี่เอาชนะคุณบอลได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นแชมป์สมัยแรกของคุณจิมมี่นะฮะ แต่ต้องมาดูกันยาวๆครับเพิ่งจะผ่านไปแค่ครึ่งชั่วโมงครับ โรนัลโดฝากไว้ที่ตอเรสตอเรสคือมาที่โรนัลโดโรนัลโดพลิกเลือบวาลานได้แล้วโรนัลโดจะแย่ไปให้ตอเรสได้ยิงด้วยซ้ายครับเข้าไปเลยโอ้โหโอกาสไม่เยอะครับแต่ว่ายิงแล้วได้ประตูฮะใส่สกอร์ได้เลยครับโรนัลโดตอเรสครับยิงประตูที่สองให้กับคุณจิมมี่ โอ้โหคู่นี้ประสานงานกันน่าสนใจครับดูครับชิงกันสั้นๆแบบนั้นแหละครับแต่ว่า ทำลายเกมรับของคุณบอลได้ครับก่อนที่จะยิงไปไม่ได้สวยนะฮะแต่ว่ามันได้สกอร์ครับ ดูครับชิง one two สั้นๆนะ เล่นง่ายๆแบบนั้นแหละครับแย่ไม่ได้ครับดู โอ้โหเบคเคนบาวเออร์ วารานก็วิ่งตามไม่ทันครับ แทเซเกนก็ล้มปัดไม่ได้ครับสองประตูต่อศูนย์ครับแล้วเป็นคนเดิมครับเฟอร์นันโดตอเรสครับ สามสิบเอ็ดนาทียิงไปสองลูกครับ มาดูจังหวะคุณบอลบ้างครับเมสซี่ไปตรงกลางครับคืนมาที่ลูมินิเก้ครับพลิกกลับไปตรงกลางโรนัลโดจับบอลลั่นไปนิดนึงครับไม่ได้ยิงฮะเอ้าแล้วระวังครับวารานเกือบจะเสียท่าเหมือนกันครับหน้าปากประตูของตัวเองครับแล้วจังหวะนี้ต้องโยนครับรอลุ้นข้างหน้าแล้ว speed ไปตอเรสไม่ถึงฮะ ออกข้างไป ชิงจังหวะกันไปมานะครับมีทั้งการชิง one two การสวนกลับหรือว่าการโยนยาวผสมผสานกันไปขึ้นอยู่กับจังหวะเกมด้วยนะครับ แต่ตอนนี้สกอร์คุณเจมมี่เนี่ยโอ้โหเล่นสบายขึ้นเลยครับ สองศูนย์ อาโนดวลกับชิเวลครับชิเวลแย่งไปได้แต่ว่าอาโนมาแย่งคืนครับแล้วอาโนได้เปิดด้วยขวาเข้าไปแล้วโรนัลโดไม่ถึงครับเคลียร์ออกมาเข้าทางบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงสวนเข้าไปแล้วโอ้โหล้ำหน้าฮะ ยืนถูกที่ถูกเวลาไปหน่อยครับตรงนั้นดูฮะล้ำสองคนเลยนะครับน่ะ <laughs> แต่ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสยิงไม่ดีฮะจังหวะนี้ ถ้าตรงกรอบแล้วไม่ไปโดนผู้เล่นของคุณจิมมี่ก็คงจะไม่ล้ำครับดูมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ย นอกจากสกอร์ที่เหนือกว่านะครับรูปแบบการเล่นของคุณจิมมี่ดูเหมือนว่าจะดีกว่าด้วยนะครับตอนนี้แล้วตัดเกมได้อีกแล้วครับ กองเต้มาที่บูโน่ เฟอร์นันเดสแล้วเบิร์นเคาะไปให้กับตอเลสหลุดแล้วท่านผู้ชมยิงไปแล้วแต่ว่าติดบล็อกไม่ขนาดเออแล้วไปเก็บมาได้ยิงซ้ำไปอีกทีนึงครับแฮตทริกตั้งแต่ครึ่งแรกครับเฟอร์นันโดตอเลสโอ้ เหมือนจะสกัดได้แล้วนะครับเบคเกนบาวเออร์แต่ว่าบอลมันไปทะลักแล้วไปเข้าทางตอเลสครั้งหนึ่งครับดูครับจังหวะแรกยิงไปแล้วโอ้โหติดหน้าแข้งแล้วไปเก็บมาได้ซ้ำมาอีกทีหนึ่งครับ <laughs> จังหวะมันพอดีเหมาะเจาะพอดีฮะ โอ้โห บทจะดีก็ดีครับโอ้โหยิงบทแต่ว่าแหมเบคเกนบาวเออร์ก็ไม่ได้ ทำท่าจะสกัดนะฮะเหมือนวิ่งมาขวางเอง <laughs> แต่สุดท้ายก็ได้ประตูไปอีกหนึ่งฮะ ตอเลสครับแหมทำแฮตทริกได้ตั้งแต่ยังไม่จบครึ่งแรกครับอ้าวแล้วตัดได้อีกแล้วครับตอเลสคนเดิมครับท่านผู้ชมโอ้โหแล้วหลบสวยเหลือเกินครับ <laughs> double touch หรือไงแล้วเข้าไป ใจคอจะยิงอีกแล้วฮะ วาลานไม่ยอมครับจังหวะนี้แล้วชิเวลวางยาวบ้างครับลูมินิเก้ไม่ถึงครับมงเช็ดคืนไปที่แทเซเกน โอ้แทเซเกนฝั่งนี้สบายเลยครับ ทดเวลาสองนาทีครับครึ่งแรก สกอร์โอ้โหห่างไปใหญ่แล้วครับ สามศูนย์ แล้วเป็นจังหวะสุดท้ายของคุณจิมมี่อีกแล้วครับตอเลสมาที่โรนัลโดบ้างครับรอจังหวะ fake shot ครับวารานยังไม่ลงครับ fake shot ไม่ fake ครับยิงเข้าไปแล้วโอ้โหเหมือนฉลับนิดนึง แล้วก็ไปเข้ามือแทเซเกนครับ เปิดบอมไปก็หมดเวลาการแข่งขันในครึ่งแรกครับโอ้โหสกอร์เหลือเชื่อครับสามประตูต่อศูนย์ไปแล้วครับในครึ่งแรก รูปทรงบอลดีกว่านะครับในช่วงครึ่งแรกครองบอลเยอะกว่า ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสยิงไปห้าครั้งเข้ากรอบเจ็ดครั้งเป็นประตูสามครั้งนะครับ โอ้โหพื้นที่เกมรุกของคุณจิมมี่ก็เน้น ทำเกมรุกตรงกลางมากกว่านะครับ ตามแท็กติกแผนเลยนะฮะแผนเดียวกันครับ ดูครับนักเตะผู้เล่นก็จะเรียกว่าเป็นรองก็ว่าได้นะครับเพราะว่ามีไอคอนตอเรสคนเดียวนะครับแต่ฝั่งคุณบอลมีไอคอนถึงห้าคนนะครับ เอาละครับมาดูเกมในครึ่งหลังกันต่อนะครับคุณจิมมี่เขี่ยแล้วโยนให้กับตอเรสครับไม่ถึงฮะ ฝั่งคุณบอลถอดวารานออกไปนะครับส่งฟันได้ลงมาแทนนะครับ เอาละครับดักได้บ้างครับเวียร่าโรนัลโดจะให้กับลูมินิเก้ก็น้ำหนักเกินไปแต่ว่าไปแย่งมาได้ครับท่านผู้ชมไปฉกมาแล้วไปเองนะครับลูมินิเก้แล้วต้องออกมาแล้วโอ้โห fake shot โอ้ไม่ fake ครับหักหลบอย่างสุดเทพ <laughs> เดี๋ยวดูภาพช้าครับมีชะงักนิดนึงครับเราก็เข้าใจว่าจะเป็น fake shot แต่ไม่ใช่นะฮะ เหมือน stop แล้วก็หยุดกึกกึกอะล็อกแล้วก็ปึ๊กปึ๊กปึ๊กอะแล้วก็แตะหลบนิดนึงอะ <laughs> คือแทสเกนออกมาแต่ก็ไม่ไม่ได้ไปตะคุบบอลนะครับก็เลยโดนหักหลบไปได้อย่างสบายเลยครับดูครับ แล้ว เขาขโมยมาเองเลยนะครับโอ้โหพยายาม <laughs> แหม action นี้ จะใช้เข่าเซฟนะครับแต่ที่ไหนได้ฮะ คุณบอลไม่ได้ยิงนะครับหักหลบก่อนครับทุกคนแม่จังหวะมันพอดีเหมาะเจาะทีเดียวครับแล้วเป็นจังหวะที่สวยไปเลยครับ เป็นประตูที่ นำกลับมาหรือเปล่าครับนำรูปเกมของคุณบอลกลับมาหรือเปล่าฮะลูกนี้ แต่คุณจิมมี่ก็ทำเกมรุกอย่างไม่ลดละครับ ไม่ต้องไปสนใจสกอร์ครับเดินหน้าบุกอย่างต่อเนื่องอ้าวแล้วดักได้แล้วครับเบคแฮมมาที่ลูมินิเก้ลูมินิเก้คืนเบคแฮมยังได้อยู่ครับแล้วมียังไงครับสองต่อสามไม่ได้ครับ แหมพอคุณจิมมี่ดักได้ก็จะสวนนะฮะจะใส่สกอร์เพิ่มให้ได้นะครับเพื่อดึงสกอร์ให้ห่างไว้ก่อนนะครับ เป็นจังหวะได้เปรียบแต่ก็เสียจังหวะไปครับเมื่อสักครู่แล้วคุณบอลจะสวนนะครับโรนัลโดมีกันอยู่สองคนกับลูมินิเก้แล้วมีเมสซี่มาช่วยครับสามต่อเจ็ดครับท่านผู้ชมจะทำยังไงครับลูมินิเก้โรนัลโดมีกันอยู่แค่นี้แหละครับไม่มีใครมาช่วยแล้วหลุดไปแล้วครับเมสซี่ยิงลูกนี้โอ้โหสองประตูต่อสามโอ้โห ผู้เล่นน้อยกว่าครับแต่ว่าเคาะกันไปเคาะกันมาจนแทงแล้วหลุดได้ครับ เป็นสุดท้ายเมสซี่นะฮะ โอ้ไม่ใช่ลูมินิเก้หรือโรนัลโดนะครับที่เคาะกันอยู่สองคนในจังหวะแรกครับสุดท้ายเป็นเมสซี่มาช่วยอีกคนนึงฮะสังเกตว่ามิดฟิลด์ตัวรับของคุณบอลไม่ขึ้นมาเลยนะครับเพราะว่าใส่มิดฟิลด์ตัวรับมาสองคนนะครับทั้งวีเอร่าแล้วก็เบคแฮมครับ เน้นรับไว้เลยนะฮะเวลาบุกก็อาจจะลำบากนิดนึงเนี่ยนะครับโอ้โหเสื้อสีน้ำเงินสามคนครับที่เหลือสีขาวหมดเลยฮะ โอ้โหพยายามที่จะเบียดเต็มที่เลยนะครับวารานแต่ว่าเอาไม่อยู่ฮะ เราเป็นเมสซี่ไอคอนด้วยนะครับเอาละครับทีตื้นมาสองประตูต่อสามครับ โอ้ไม่แน่แล้วครับแบบนี้ ยิงห่างไปสามลูกแล้วตอนนี้ยิงคืนมาสองลูกครับแล้วตัดได้อีกแล้วครับโรนัลโดไปแล้วครับดีดส้นมาที่เมสซี่คืนมาที่โรนัลโดครับลูมินิเก้วิ่งไปแล้วแต่ว่าฝากไว้ที่เมสซี่ก่อนครับมาที่ลูมินิเก้พลิกยังได้อยู่ครับโรนัลโดเบิ้ลมาให้กับเมสซี่ใช้ความเร็วโอ้โหไม่ผ่านกิมิเนสครับ เอาละฮะคุณจิมมี่จะสวนเอ้าจ่ายไม่ดีครับไปเข้าทางปีโลยัดมายาวๆให้กับโรนัลโดพลิกแล้วยิงลูกนี้ <laughs> เกือบจะตีเสมอได้ครับ โอ้โหพลิกไปขวาแต่ว่าหลอกยิงแล้วเข้าซ้ายเต็มข้อเลยครับดูครับ ดึงนิดนึงฮะดึงกลับมาแล้วโอ้โหปลายมือทาเซเก้นครับ ยังไม่ได้ประตูตีเสมอครับแต่ก็ใกล้เคียงที่สุดแล้วฮะตอนนี้โอ้โหไม่แน่แล้วครับทุกคนเวลายังมีอีกเยอะครับ เป็นลูกเตะมุมของคุณบอลฮะ เบคแฮมเรียกมาแล้วโอ้โหเข้าสูตรครับชิเวลโยนไปที่เสาสองโอ้โหไม่ถึงครับถ้าถึงเนี่ยตุงแน่นอนครับยังเก็บได้อยู่ครับเวียร่ายัดไปโอ้โหล้มเพื่อนยังไม่ลุกครับเอาละครับคุณจิมมี่ดักได้แล้วครับโอ้โหดูเหมือนจะแผ่วไปนะครับต้องยิงประตูบ้างครับตอนนี้ พลิกไปแล้วไม่ได้เปรียบครับตอเรสโอ้โหเงียบไปเลยครับตอเรสในครึ่งหลังเอาละฮะมาดูมาดูคุณบอลครับดังได้หรือเปล่าครับจังหวะเคาะๆง่ายๆแบบนี้เลยครับแต่ว่าก็ได้มาแล้วสองลูกนะฮะ ยังมีเวลาครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับสกอร์ห่างลูกเดียวฟาเบียนลุยส์ยัดไปถึงไม่ถึงตอเรสครับโอ้โหเงียบไปเลยครับคุณจิมมี่ในครึ่งหลัง ในขณะที่คุณบอลตอนนี้กระหน่ำบุกเอาแล้วหลุดไปแล้วครับทำยังไงก็ดีไปหมดครับลูมินิเก้พลิกแล้วยิงลูกนี้สามประตูต่อสามครับตีเสมอจนได้ครับโอ้โห เหลือเชื่อครับ โอ้ comeback กลับมาได้สำเร็จครับจากที่โดนนำไป สามศูนย์ ครับทุกคนดูครับ แนวรุกเนี่ยมีกันแค่สามคนเต็มที่ก็สี่คนฮะที่เติมขึ้นมา โอ้แล้วสีขาวเพียบเลยครับ แต่สุดท้ายเคาะกันไปเคาะกันมาดูเหมือนจะไม่มีอะไรฮะคุณจิมมี่สกัดบอลไม่ขาดนะฮะทำให้บอลทะลักแล้ว ได้หลุดได้ยิงกันสามลูกเลยครับคุณบอล โอ้โหตีเสมอได้แล้วครับโอ้โหดุเดือดขึ้นมาทันควันครับตอนแรกเราดูครึ่งแรกดูเหมือนว่าเอ้ยคู่ชิงซีซั่นนี้ จะไม่สนุกจะขาดหรือเปล่าครับไม่ใช่แล้วครับแบบนี้ สามสาม แล้วครับต้องหยุดเกมเปลี่ยนแท็กติกกันบ้างฮะ โอ้โห ถือว่าการแข่งขัน BCL รอบนี้เนี่ยแต่ละคู่เนี่ยดุเดือดหมดเลยนะครับตั้งแต่รอบรองชนะเลิศมาแล้วนะครับนี่ยิ่งเป็นคู่ชิงชนะเลิศนะครับมีอะไรต้องใส่ออกมาให้หมดฮะ เอาละครับมาชมเกมในอีกไม่ถึงยี่สิบนาทีครับเป็นจังหวะของคุณจิมมี่ครับตวัดไปอินุเบเล่ครับเติมขึ้นมาแล้วได้ยิงหรือเปล่าครับฟันได้ขวางอยู่ยังอยู่ที่โรนัลโดอินุเบเล่อีกครั้งหนึ่งยังแย่สกัดไว้ได้ครับโอ้ แล้วต้องระวังจังหวะสวนคุณบอลครับลูมินิเก้ลูมินิเก้หล่อโรนัลโดครับต้องย้อนไปที่ปีโลก่อนแล้วจะให้กับโรนัลโดแต่ว่าเหลี่ยมไม่ดีครับโดนกิมิเนสเบียดแล้วก็คืนมาตั้งกันที่แทเซเกนเลยครับ ตอนนี้ดูไม่ออกแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าโอ้โหออกหัวออกก้อยได้หมดนะครับแต่ว่าตอนนี้โมเมนตัมอยู่ที่คุณบอลนะฮะได้มาสามลูกรวดแต่คุณเจมี่ไม่สนใจครับยิงอัดเข้าไปเลยครับ โอ้จะเป็นเรื่องจริงคว่ำเจ็บไปแล้วนะครับแทเซเกนออกมาแบบนั้น แต่นี่คือเกมครับไม่ต้องไปสนใจอดีตครับมาดูปัจจุบันแล้วก็อนาคตครับลูมินิเก้ลูมินิเก้โอ้โหอาโนวิ่งย้อนกลับไปตั้งรับครับแล้วโยนเข้าไปก็ไม่ถึงโรนัลโดฮะเอ้าแล้วออกบอลไม่ดีครับคุณจิมมี่เป็นจังหวะของคุณบอลอีกครั้งหนึ่งครับเมสซี่เบิ้ลมาให้กับลูมินิเก้ได้หัวลูนิสยังติดเซฟแทเซเกนครับแม่เกือบจะโดนแล้วครับเกือบแล้วครับนี่โอ้โหนำมาสามลูกเล่นสบายใจมากนะครับแต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยเหมือนจะแผ่วไปเลยนะครับคุณบอลเนี่ยไปกินยาอะไรมาไม่รู้ครับครึ่งหลังเนี่ยกระหน่ำบุกอย่างเดียวครับแต่มาดูจังหวะนี้ก่อนครับของคุณจิมมี่ครับต้องเน้นบ้างครับต้องได้ประตูบ้าง ไม่ได้ครับต่อบอลแล้วหลุดโอ้แล้ว ขึ้นไปแล้วโดนดักแบบนี้ต้องระวังจังหวะสวนคุณบอลครับชัมชิงวันทูกิมิเนสเอ้าพลาดอีกแล้วครับโอ้โหลูมินิเก้ยังไงต้องแก้ตัวครับกิมิเนสลูมินิเก้ไปเองครับไปไม่ได้ครับแก้ตัวได้สำเร็จครับโอ้โหหายใจโล่งเลยนะฮะ ถอนหายใจเลยนะครับกิมิเนสเกือบไปครับขึ้นมาต้องบุกต้องยิงให้จบบ้างครับได้หรือไม่ได้สกอร์ต้องจบบ้างครับต้องให้เกมหยุดครับ fake shot ครับตอเลสสวยครับแล้ววนกลับมาที่เดิมครับโดนบังยังได้อยู่ครับเปิดเข้าไปด้านในเลยไปหมดเลยครับ ทดเวลาสองนาทีครับทุกคน โอ้โหครึ่งหลังคุณจิมมี่โดนกระหน่ำบุกแล้วพอได้ทำเกมลุกขึ้นมาก็จบไม่ได้นะครับบอลไม่ตายนะฮะโดนสวนกลับไปเนี่ยสามลูกเลยครับ ต้องหยุดเกมนะครับตอนนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงทดเวลานะฮะ โอ้แล้วถ้าเสมอกันเนี่ยจะต้องต่อเวลาพิเศษอีกแล้วนะครับเป็นอีกคู่หนึ่งที่จะต้องต่อเวลาพิเศษหรือเปล่าครับแต่ว่ายังไม่หมดเวลาครับอย่าเพิ่งนึกถึงตรงนั้นครับมาดูจังหวะนี้ก่อนครับอินูเบเล่ยัดมาให้กับโรนลโดพลิกได้ครับแล้วด้วยหัวด้วยขวาครับโอ้โห ติดเซฟแทสเกนอีกแล้วครับ เกือบจะแพ้เกือบชนะเกือบจะแพ้เกือบชนะอยู่อย่างนี้เลยครับและสุดท้ายเสมอกันก่อนครับเก้าสิบนาทีครับทำอะไรกันไม่ได้ครับจะต้องต่อเวลาพิเศษอีกแล้วครับคู่นี้แต่คู่นี้เป็นคู่ชิงชนะเลิศนะฮะทุกคน โอ้โหต้องใส่กันเต็มที่ครับ แหมมีตัวไม่ฟิตด้วยนะครับเอาละครับทุกคนครับเก้าสิบนาทีตอนนี้ผมโอ้โหใจเต้นตุบๆๆๆเลยนะฮะ พากไปก็ลุ้นไปกับผู้เข้าแข่งขันไปด้วยนะครับมาชมเกมในช่วงต่อเวลาพิเศษกันต่อครับครึ่งแรกครับครึ่งละสิบห้านาทีนะครับ เอาละครับมีการเปลี่ยนนักเตะด้วยนะฮะต้องเปลี่ยนแล้วครับแบบนี้ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับหลายคน stamina หมดนะฮะ คุณจิมมี่ได้ทำเกมลุกขึ้นไปครับโดนสกัดนิดนึงครับดีบาร่าลงมาใหม่ด้วยนะครับ รู้สึกว่าดีบาร่าจะยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกเลยนะครับตัดเกมกลับมาได้ครับอาเซนซิโอดีบาร่ากองเต้ยัดไปให้กับตอเลสครับพลิกได้โรนัลโดกระดกยกมาให้กับตอเลสจับบอลแรกแล้วยิงจิ้มจิ้มโอ้โห ถากเสาไปนิดเดียวครับทุกคน โอ้เกือบจะได้ประตูขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งครับเหมือนฉลับนะฮะยังได้เตะมุมครับอาโนไม่ต้องสูดครับโยนเข้าไปได้ได้โชบมาแต่ไกลเลยครับโอ้ทุบออกไปก่อนบอลมันโด่งมากครับ แถวสองยังมีครับกองเต้ บอลมาอยู่ที่ชิเวลต้องตึงต้องนวดต้องขึงบ้างครับโอ้โหเอล่าครับเหมือนมียานล่วงหน้าครับสไลด์ดักทางล่วงหน้าเลยนะครับ <laughs> เอาละคุณบอลไม่สนใจแล้วครับทำชิง one two ครับฮาแลนด์กับโรนัลโดครับแล้วข้างในมีฮาแลนด์ยกมือขอบอลครับ speed หนีเข้าไปแล้วปาดเข้าไปฮาแลนด์โฉบเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหสี่ประตูต่อสามโอ้โดนนำไป สามศูนย์ ครับตอนนี้ยิงคืนสี่ลูกรวดครับคุณบอลธินกรโอ้โหแล้วเป็น super sub ของเออร์ลิงเบลฮาแลนด์อีกแล้วครับตัวนี้ตัวนี้ super sub บ่อยมากครับทุกคนลงมาเป็นตัวสำรองแล้วยิงได้บ่อยมากครับ สุดยอดครับ โอ้โหนี่เป็นอีกคู่หนึ่งที่โคตร peak โคตร comeback โคตรสุดๆครับ โอ้โหดูครับ โอ้โหคุณจิมมี่ครึ่งหลังแล้วก็ช่วงต่อเวลาพิเศษเนี่ยคือทำเกมรุกขึ้นไปแล้วบอลมันไม่ตายนะฮะโดนตัดโดนสวนตลอดเลยครับ โอ้โหแต่ว่าเกมยังไม่จบครับทุกคนยังมีเวลาอีกสิบนาทีฮะ ชิเวลอีกแล้วครับไปให้กับโรนัลโดเจอกับฟันได้ fake shot ครับ หักตัดเข้ามาแล้วคืนไปที่ชิเวลเปิดด้วยซ้ายขึ้นไม่ถึงครับเลยไปฮะเปิดแรงไปหน่อย เอาละฮะนี่แหละครับจังหวะที่น่ากลัวของคุณบอลคือตัดเกมได้แล้วจะสวนแบบนี้เลยครับโอ้ฮาแลนด์ครับปีกไม่มีวิงแบ็กก็ไม่เติมครับขอไปเองแล้วกันครับ speed ไปครับโดนประกบอยู่สองคนครับ speed ไปยังตื้ออยู่ฮะยังตื้ออยู่แล้วหมดเวลาการแข่งขันในช่วงต่อเวลาพิเศษในครึ่งแรกครับ โอ้เหลือเชื่อครับทุกคน โอ้โหจากที่โดนนำ สามศูนย์ ฮะตอนนี้ สี่สาม ครับขึ้นนำ แล้วยังไงฮะ โควต้าสุดท้ายของคุณจิมมี่ครับส่งติโมเวเนอร์ลงมาแทนเฟอร์นันโดตอเรสครับตอเรสเนี่ยทำแฮตทริกไปตั้งแต่ครึ่งแรกนะครับ ถูกถอดออกไปแล้ว เล่นไม่ออกก็ต้องถอดออกไปก่อนครับตอนนี้สำคัญที่ผลการแข่งขันมากที่สุดครับดีบาร่ามาด้านขวาครับอาโนเติมขึ้นมา อาโน fake ไว้ก่อนครับย้อนกลับมาตรงกลางครับดีบาร่าฟาเบียนลุยส์ ดีบาร่าอีกครั้งหนึ่งครับ เซนซิโออาซิโอจะยัดให้กับโรนัลโดไม่ได้ครับบอลมันพัวพันคุกคิกอ้าวยังไปขโมยมาได้ครับโรนัลโดได้ยิงก็ติดบล็อกอีกซ้ำไม่ได้ครับอ้าวแล้วยังไง <laughs> อ้าวตอกส้นเข้าไหมเข้าเข้าไม่เข้าโอ้โหเส้นปากประตูครับอ่าแล้วบอลยังไม่ตายครับยังได้อยู่ยังได้ต่อครับ ดิบาร่า fake fake ยังไม่ยิงครับโรนัลโดคืนมาที่อาเซนซิโอหมุนกลับมาแล้วยิงก็ติดบล็อกแล้วบอลยังไม่ตายครับยังได้อยู่ครับต้องให้ตายนะต้องบอลให้ตายนะครับไม่งั้นโดนสวนอีกแน่นอนครับดีบาร่า fake ครับเข้าซ้ายไม่ยิงครับจะให้โรนัลโดมีใครไหมแถวสองไม่มีต้องระวังนี่นะครับบอลไม่ตายเอาละฮะเป็นจังหวะของคุณบอลครับฝากไว้แบบนี้เข้าทางฮาแลนด์ยังดีที่ติดปลายเท้าของกองเต้ครับไม่งั้นจะโดนอีกลูกหนึ่งดักอีกแล้วครับได้อีกแล้วครับเวียร่ามาที่โรนัลโดไหลมาให้กับฮาแลนด์โดนเบียดครับสองต่อหนึ่งกิเมเนสต้องเคลียร์ไปก่อนครับโอ้โหแล้วตอนนี้เวลาจะหมดแล้วครับเวลาจะหมดแล้วเหลือสองนาทีสุดท้ายครับโอ้โหคู่นี้ comeback พลิกสุดๆครับถ้าแพ้ขึ้นมาเนี่ยเอาละฮะเป็นจังหวะของแวนเนอร์ครับไหลมาอ้าวแล้วมาจากไหนไม่รู้ครับดีว่ายิงเข้าไปเลยครับทุกคนสี่สี่โอ้โห คู่นี้คู่นี้ ไม่ยอมครับคุณจิมมี่ไม่ยอมครับจะหมดเวลาอยู่แล้วโอ้โห สุดท้ายตีเสมอจนได้ครับ โอ้ยสุดยอดครับคู่นี้ แม่ มันมันเข้าทางจริงๆครับทุกจังหวะมันเข้าทางจริงครับ เมื่อกี้เนี่ยคุณบอลเกือบจะยิงได้ประตูที่ห้านะครับแต่ว่า ต้องชมกองเต้นะครับเป็นฮีโร่นะฮะปิดทองหลังพระจริงๆครับแล้วสวนกลับมาเนี่ยเป็นดิบาร่าครับ โอ้โห นาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบพอดีเป๊ะเลยครับทุกคน หมดเวลาไหมหมดเวลาไหมยังได้อยู่ครับคุณจิมมี่หมดเวลาการแข่งขันครับหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีครับ เอาชนะกันไม่ได้โอ้โหนี่ผมหมดเสียงแล้วครับสี่ประตูต่อสี่ครับทุกคนเป็นอีกคู่หนึ่งที่ต้องตัดสินด้วยการดวลลูกจุดโทษอีกแล้วฮะ โอ้โหใครจะเป็นแชมป์ครับซีซั่นนี้คนแรกครับของคุณบอลเออร์ลิงฮาแลนด์เจอกับแทเซเกนครับยิงไปด้านซ้ายแทเซเกนบินไปด้านขวาครับ ไม่พลาดครับคนแรกของคุณบอล โอ้โหสุดพีคครับ คุณจิมมี่ครับคนแรกโรนัลโดดวลกับแทเซเกนเหมือนเดิมนะครับ โรนัลโด เหยาะเหยาะแล้วยิงไปด้านซ้ายแทเซเกนวัดใจครับยืนอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่ เราไม่ค่อยเห็นนักเตะยิงออกกรอบนะครับจุดโทษนะ น้อยครั้งมากนะครับ โรนัลโดคนที่สองครับ ของคุณบอลครับ ยิงไปทางเดียวกับโรนัลโดของคุณจิมมี่ฮะ คนที่สองของคุณจิมมี่ครับติโมไวเนอร์เป็นตัวสำรอง ค่อยๆเหยาะแล้วเล็งไปตรงกลางครับแทเซเกนกระโดดหลบอะ <laughs> คนที่สามของคุณบอลครับ บรูโน่ ฟาร์นันเดส ในเกมไม่ค่อยมีบทบาทเท่าไหร่ในแมตช์นี้นะแต่ว่าลูกนี้ตัดสินใจยิงไปด้านซ้ายฮะ คุณจิมมี่กระโดดวัดใจไปด้านขวาครับสามต่อสองครับยังไม่มีใครพลาดเลยนะครับคนที่สามของคุณจิมมี่ครับเปาโลดิบาล่ายิงไปตรงกลางอีกแล้วฮะ ยิงไปตรงกลางสองครั้งติดนะครับคุณจิมมี่ คนที่สี่ของคุณบอลครับเดวิดเบค กัมเมอร์ไปด้านขวาครับ คุณจิมมี่ตัดสินใจยืนอยู่กับที่นะครับ วัดใจกันแล้วครับจิตวิทยา คนที่สี่ของคุณจิมมี่ครับอาเซนซีโอโดนเซฟครับโอ้โหเอาแล้วครับ โอ้โหลำบากแล้วครับถ้าเข้าเนี่ยเป็นแชมป์เลยนะครับอันเดียปีโลคุณบอล ปีโลเหยาะเหยาะแล้วยิงเอาติดเซฟเหมือนกันครับโอ้ยังอยู่ครับยังอยู่ยังอยู่ครับคุณจิมมี่ยังอยู่ครับแต่ว่าต้องเข้านะฮะต้องเข้าถ้าไม่เข้าก็แพ้เหมือนกันนะครับถ้าไม่เข้า ชวดแชมป์แต่ว่าเข้าครับยังอยู่ครับยังเท่ากันครับสี่ประตูต่อสี่เอาละครับแบบนี้ sudden death แล้วนะครับคนแรกของคุณบอลครับปาติกเวล่าเหยาะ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 แล้วยิงโอ้ติดเซฟครับโอ้ ถ้าเข้าเป็นแชมป์เลยนะครับคุณจิมมี่เอาละครับโอ้ตอนนี้สถานการณ์มันกลับไปกลับมาครับกองเต้ยังไงไปทางซ้ายครับแต่เซกันไปทางขวาครับเรียบร้อยครับโอ้โหคุณจิมมี่คว้าแชมป์แรกได้สำเร็จครับโกนคุณบอลธินกรไปอย่างสุดพีครับผมบอกไม่ถูกว่าตอนนี้ใครเป็นคน comeback นะครับพลิกไปพลิกมา comeback ไป comeback มาครับสุดมันครับทุกคนโอ้ BCL รอบนี้ของเราแต่ละคู่เนี่ยถือว่าอูสุดๆครับตั้งแต่รอบรองชนะเลิศแต่ละซีซั่นแล้วนะครับนี่มาถึงนัดชิงก็สมกับเป็นนัดชิงจริงๆครับทุกคน โอ้โหไม่รู้ว่าใคร comeback ไปมานะฮะจะแพ้อยู่แล้วนะครับคุณบอลกลับมาตีเสมอแล้วก็แซงนำครับแต่คุณเจมมี่ก็มาตีเสมอได้ในนาทีที่หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วแล้วจุดโทษก็ยังมาพลิกมา comeback กันอีกครับโอ้โหสุดยอดครับสุดท้ายเป็นทางคุณจิมมี่นะครับคว้าแชมป์แรกได้สำเร็จนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่เพิ่งมาชมช่องอย่าลืมกด subscribe กดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ